ฮึบ
อ๋อ
ทั้งหมด ก็มีนมสดสตรอเบอรี่ด้วย บัตรคิวได้เลยนะ ใส่ครีมชีสสามแก้ว ค่ะ ปั่นสองแก้ว เครื่องแน่นเดียวมินนี่เธอหลบเราได้ปะล่ะอ่า เธอไม่ใส่มุกให้เราเหรอ แก้วหนึ่งเนี่ย
ไม่ต้องเอาไข่มุกหนึ่งหม้อ
อะไรนะ
ไข่มุกหนึ่งหม้อ
ขอไข่มุกเพิ่มหน่อยไข่มุกหมด
นมสดด้วยครึ่งหนึ่ง
อืม น้ำสดนายไม่ได้มาเติมเหรอแล้วชาไทยอะมาแล้ว โอเค
ยังเติมไม่หมดใจเย็นนะ อันนี้ใส่ชีสทั้งคู่เลยนะ
ใช่ใช่
จ๋า
เกี่ยวชีสปะ
ไปได้ไง
เกี่ยวไม่มุกอะใส่ชีส
ชาไหมชาไหม
เดี๋ยวเขาจะงงอยู่ว่าถามว่าชาไหม
เนาะ
นี่ใส่ชีส
เออเลี้ยงบ้างเธอเกดเลี้ยงตัดหน้าไปแล้ว ไม่ใช่จะซื้อ เออเขาไปแจกเคสตามเขาสิเขาจะเอารถเนี่ย เห็นไหมล่ะเขาจะเอารถเนี่ย
ใส่ชีสแก้วนี้
หือ
แล้วก็อันนี้ชีส
ก็วางไว้ให้นะว่า
ได้แล้วต้องรีบไปเขียน
เอามาเอามา
ชีสอันนี้ใส่นม
โอเคคิดว่าจะเอาจะได้ซื้อกาแฟให้
อ่ะมินี่อันนี้ปิดฝาได้เลย ส่วนอันนี้เราราดสตรอเบอรี่ให้น้องก่อน
โอเค
ชึบ อันนี้ใส่ชีส พี่นัทเขาไม่ได้ยินเราแน่เลย ไม่เป็นไร เขาไม่ได้ยินนะหมู <laughs> ไม่เป็นไร
อันนี้สามสิบสี่สิบห้าเก้าสิบ
ซื้อคอนโดเราเอียงนิดหน่อย
ทั้งหมดสองร้อยหกสิบบาทค่ะ
ไปให้พ่อวะ
สองร้อยหกสิบบาทพอดีเลยพี่เป้
ของน้องใช่ไหมเนี่ยเนี่ย
ใช่แล้ว
ต้องกินเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ไม่ตีกันนะ
<laughs> ต้องเหมือนกันทั้งคู่เลยพี่นัท
แมงอันนี้ อันนี้แยก อันนี้แยก
โอ้ยไม่เรียกแล้วนะ
ใส่กับชา
ชาเขียวนะ ได้ค่ะ
นี่ค่ะ
ได้เลย
ได้ค่ะ